รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาเข้ามา คนที่เข้าใจ ห่วงใยดูแลสุขภาพกาย ด้วยหัวใจ ด้วยแนวคิดใหม่ แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้ง vinegar สูตรดั้งเดิมและสูตรไลท์ ชาขาวผสมสมุนไพรเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
อรุณสวัสดิ์กับท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตชีวากับกิจกรรมสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติครั้งที่ สิบเก้า นะคะ ซึ่งเราเดินทางมากันที่จังหวัดปราจีนบุรี มารับรู้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพรไทย และการดูแลสุขภาพด้วยแพทย์ทางเลือกกับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนั่นเองนะก็เรียกว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งตามคำเรียกร้องนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้แพทย์แผนไทยด้วยศาสตร์ของการนวด ในการที่จะบำบัดในการที่จะผ่อนคลายร่างกายต่างๆ ที่เราเมื่อยล้าหรือว่ามีปัญหาเจ็บปวดในอวัยวะต่างๆ รวมถึงเรื่องของการทำยาดมอาโรมาค่ะ ซึ่งก็บอกว่ายาดมอโรมาสูตรนี้หอมมากๆ ต้องใส่อะไรอย่างไรบ้างเดี๋ยวต้องมาติดตามกัน ส่วนช่วงแรกของเราข่าวสารสุขภาพประจำสัปดาห์ก็ยังมีมาฝากกันเช่นเดิมนะคะ วันนี้อยากจะแนะนำสำหรับคนที่ตื่นเช้ามาอยากจะทานนม เราก็เลือกนะนมพร่องมันเนย นมไขมันต่ำนมอะไรต่างๆเหล่านี้ หลายๆคนก็มีความเข้าใจว่าการเลือกนมที่มีไขมันน้อยพร่องไม่มี อาจจะทำให้ได้รับไขมันแตกต่างกันไป ซึ่งจริงๆแล้วการทานนมประเภทแบบนั้นเลือกแบบนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างที่เราเข้าใจหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาติดตามกัน นอกจากนี้แล้วค่ะเรื่องของการรับประทานพืชผักทั้งหลาย เราก็บอกว่าโอ้ทานผักสดเนี่ยน่าจะดีต่อสุขภาพ แต่พืชบางอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งพืชที่อยู่ในน้ำการที่เอามาทานแบบสดๆดิบๆนั้นเนี่ยอาจจะส่งผลเสียมากกว่าประโยชน์ได้เหมือนกันเป็นเพราะอะไรนะคะ และปิดท้ายกันสำหรับคนที่ชอบมีอาการปวดหัวเนาะอาจจะบอกว่าเป็นไมเกรนหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร จริงๆเดี๋ยวจะมีคำแนะนำค่ะว่าปวดหัวลักษณะแบบใด มันบ่งบอกว่าเรากำลังมีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง ติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสารสุขภาพประจำสัปดาห์นี้ค่ะ
จากผลงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Circulation ระบุว่าผลการตรวจเลือดของผู้ใหญ่ สามพันสามร้อยสามสิบสาม คนที่เข้าร่วมโครงการวิจัย เป็นเวลานานถึง สิบห้า ปี พบว่าคนที่ดื่มนมชนิดที่มีไขมันเต็มที่ร้อยละสี่สิบหก มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานน้อยกว่าคนที่ดื่มนมไขมันต่ำ อีกทั้งยังพบว่านมที่มีไขมันไม่ได้ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น เช่นเดียวกับงานวิจัยอีกชิ้นตีพิมพ์ใน The American Journal of Nutrition ระบุว่าจากข้อมูลของคน หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบแปด คนพบว่าการดื่มนมที่มีไขมันช่วยลดความเสี่ยงการมีน้ำหนักเกินหรือเป็นโรคอ้วนได้ถึงร้อยละแปด จึงสรุปได้ว่าการดื่มนมไขมันต่ำไม่ได้ให้ผลดีมากไปกว่าการดื่มนมที่มีไขมันเต็มที่ นายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์โรงพยาบาลวิชัยยุทธและประธานชมรมเชื้อราทางการแพทย์ประเทศไทยได้โพสต์ในเพจระบุพบคนไข้มาตรวจสุขภาพประจำปีไม่มีอาการใดๆแต่ตรวจพบก้อนในตับวินิจฉัยว่าเป็นฝีในตับสันนิษฐานว่าเกิดจากพยาธิใบไม้ในตับฟาซิโอลาจึงขอเตือนว่าพืชน้ำเช่นสายบัวผักบุ้งผักกระเฉดผักแว่นตะไคร่น้ำควรปรุงให้สุกไม่ควรกินเป็นผักสดเพราะพืชน้ำอาจนำพยาธิใบไม้ในตับเข้าสู่ร่างกายได้ซึ่งเมื่อกินเข้าไปพยาธิตัวอ่อนจะไชทะลุผ่านผนังลำไส้เล็กส่วนต้นเข้าสู่ช่องท้องแล้วไชทะลุเข้าเนื้อตับไปเจริญเป็นตัวแก่ในท่อน้ำดี เฟซบุ๊กนายแพทย์ประชากัญญาประสิทธิ์ประสาทศัลยแพทย์โรงพยาบาลเชียงใหม่ได้โพสต์ถึงอาการปวดหัวที่อาจเสี่ยงเป็นเนื้องอกได้แก่ หนึ่ง ระดับความปวดมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเช่นเมื่อสองเดือนที่แล้วปวดหัวระดับห้าเต็มสิบแต่ตอนนี้ปวดระดับเก้าเต็มสิบหรือปวดหัวมากที่สุดในชีวิตแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สอง มักปวดหัวตอนเช้าตรู่หรือตื่นขึ้นมาแล้วปวดหรือปวดตอนดึกๆสาม กินยานอนพักแล้วยังไม่ดีขึ้น สี่ ปวดหัวแบบไม่ย้ายข้าง ปวดข้างเดียวแล้วลามไปทั้งหัว ห้า มีอาการร่วมเช่น แขนขาอ่อนแรง ทรงตัวไม่ได้ ชามุมปาก มุมปากตก ปากเบี้ยว กลืนลำบาก พูดไม่ชัด พูดไม่ได้ หากมีอาการดังกล่าวควรไปพบแพทย์
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา